สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันที่ 24 สิงหาคม 68 ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ หลายท่านคอมเมนต์มาครับผมขอมาด่วนๆครับเพิ่งจะได้มาเด้อครับพี่น้องแนวทางเลขสายหนองบัวครับผมครับ ว่างหัน ให้มาซี่คูครับพี่น้องเนาะนี่ครับผม 36ครับเพิ่นว่าบ่ต้องกลับออกกลับครับผม ก็นั้นเพิ่นให้52ล่างขึ้นบนครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบนล่างไม่ต้องกลับ พันมากลับอีกครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าดีเด้อครับผมนี่ ครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาแล้วเพิ่นว่า บนล่างกลับด้วยครับผมคอไปหมดแล้วครับพี่น้องเนาะกันไปหมดแล้วเพราะว่าแต่ว่าเก่ามาเชียร์ ถ้าซื้อก็สิซื้อกลับนำเป็นปกติเลยครับผมสิบ่มีว่าบ่กลับครับแต่ว่าบางท่านเพิ่นก็ซื้อตรงๆครับพี่น้องเนาะครับเสียโอกาสไปอย่างเช่น ที่เพิ่นให้นี่แหละครับผม ให้ซี่คูครับ แต่ว่าที่เพิ่นให้งวดแรกคือ52ครับพี่น้องเนาะบ่ต้องกลับ แต่ว่าขึ้นบนขึ้นบน งวดนี้ กลับครับพี่น้อง36ออก63เลขสายหนองบัวครับผมมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับมาแล้ว ครับ มา เมื่อวานนี่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเก่ามาแชร์ก็ลงคลิปไปหมดแล้วครับผมมาช่วงบ่ายๆครับผมก็เลยมานำเสนอในมื้อนี้ครับ เอามาพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ แนวทางตัวเลขกับ พี่สาวสายหนองบัวเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับเก่ามาเชียร์กับขอขอบคุณพี่สาวที่เพิ่นอยู่หนองบัวครับผมเพิ่นก็สนิทกับน้ำเชียร์อยู่ครับเพิ่นส่งมาให้ ครับน้ำเชียร์แต่ว่า น้ำเชียร์ให้เก่ามาเชียร์ลงครับผมครับเพราะว่า เพิ่นว่า ถ้าให้น้ำเชียร์ลงนี่ส่วนมากสิ บ่ค่อยเข้าครับพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นแพ้กันจังไดแต่ว่าพอเก่ามาเชียร์เอามาลงแล้ว เขามาต่อเนื่องได้ครับพี่น้องลองติดตามเบิ่งครับงวดนี้ก็มาแล้วครับพี่น้องเนาะครับ เลขสายหนองบัวครับเอา เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับต้องขอขอบพระคุณพี่สาวหนองบัวเด้อครับผมครับที่มอบแนวทางดีๆมาให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ไปรับชมรับฟังกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมครับมาแล้วครับผมที่รอคอยเลขสายหนองบัวครับ ที่เอาลงคลิปครั้งแรกเพิ่นให้ บนลงล่างครับพี่น้องคือ52ตรงๆวันนี้
เด็กเพิ่นแม่นอยู่นะเฒ่า
งวดต่อมาเพิ่นก็เลยว่าเอาสิเอาเป็นบนล่างครับผมแต่ว่าบ่ต้องกลับพันกลับอีกครับพี่น้องเนาะ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็เลยจัดให้ว่าบนล่างกลับด้วยวันนี้ครับผม
อืม
ข้อไปหมดแล้ว ครับ
คืออันถูกแล้วไม่ต้องถามหาตัวเนี่ย
แม่น
อันเดียวกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ เขามาต่อเนื่อง เอามาเบิ่งกันครับผมงวดนี้ เลขสายหนองบัวครับ1 กันยายน68งวดนี้ได้6คู่ครับพี่น้อง ครับ51 58 59 21 28 29กลับด้วยครับผมงวดนี้กลับด้วยครับบนล่างกลับด้วย ครับ นี่แหละครับผม พิจารณาเบิง แนวทางเลขของ พี่สาว หนองบัวครับผมเป็นเลขสายหนองบัว ครับ
หกคู่บนล่างเด้อค่ะ
ครับ
กลับด้วย
ว่า51นี่โอ้เห็นอยู่สองเก่ามาเสียหลายเลยเด้
51ที่เท่า
แท็กซี่มาบ่มา
ข่อยย่านเลขออกตัวเก่าอยู่เด้อข่อยเห็นหมู่เก่า
อยู่นี่มีตัวเก่า
หมู่สมัยเรียน
มี2เก่า
28 28ท่านออกเนาะ
สอง ท่านเดียวออก21นี่จำบ่ได้ว่าออกไป
59ก็ท่านออกเนาะเท่า
59ยัง51นี่ออกไปแล้ว
51สองรอบแล้ว
แม่น58ก็ออกแล้ว เอา
มาแล้วพี่สาวหนองบัวเนาะ
ครับ6คู่
ค่ะ ยังเท่านี่
แม่บ้านเข้าหรือว่าความหวังหมู่บ้านนี่ก็มาแล้วเด้อครับผมมาให้ทบทวนครับรอบ มือวันหวยออกอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับ ลงให้พี่น้อง FC แล้วเพื่อเพิ่นบ่เห็นครับ
เนาะ
เพิ่นไปล่ำแก้บนได้5115ครับ ก็มีของพี่สาวน้องบัวอยู่เด้ครับพี่น้องเนาะ ชนกันอยู่ นี่ครับ เลขความหวังหมู่บ้านจำซื้อไว้ได้อครับพี่น้องเปลี่ยนซื้อ
ค่ะ เปลี่ยนชื่อค่ะ
ครับ
ก็ติดไว้เลยค่ะท่านผู้ชม
ก็ติดไว้ได้อครับผม เดี๋ยววันหวยออกอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะลงให้ ไวๆแล้วครับผมแต่ว่าก็อยู่ที่เพิ่นเด้อครับผมครับ เพิ่นจะให้ประมาณจักโมงแต่ว่าคุยกับเพิ่นแล้วว่า ก่อนเที่ยงครับผม
แล้วก็พอผู้ทอกอีกค่ะ
พอผู้ทอกอีกครับพี่น้องเนาะครับ พอผู้ทอกมาวันหวยออกอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เอา เห็นสอบถามมาหลายได้ครับผม FC พี่ประกายครับผม
ทั้งโทษความที่เถ่า
ครับ เลขของพี่ประกายครับ เขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า เสียดายว่าเลขเพิ่นชุดประกบมัน บ่เข้าครับพี่น้องเนาะอย่างเช่นเพิ่นให้หลัก10บนคือ6นี่เข้าแล้วครับผม ครับประกบ3ลงล่างครับพี่น้องเนาะ6 3ตรงๆแล้วก็ เลขล่างเพิ่นก็หลักหน่วยล่อแล้วครับผม93ตัวเดียวอีก
เท่า แนวเดียวกันบ่กับพอนครสวรรค์
คล้ายอยู่ครับผมแต่ว่าพี่ประกายเพิ่นตรงเลย แต้มเดียวคือกัน
อืม เบิ่งเนี่ย
เก่าเนาะกลับเป็น6นี่มึงเอ้ยเนาะ
โอ้ย
เสียดาย
ค่ะท่านผู้ชมแต้มเดียวนี่แหม
ครับ รอวันจันทร์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
พี่ประกายมาวันจันทร์ที่25มื้ออื่นครับผมเจอกัน
มื้ออื่นเป็นตะไกเนาะ
ฮะ
มื้ออื่น
ประมาณช่วงบ่ายครับผม หรือว่าค่อนไปเย็นเด้อครับผม
ค่ะ เพิ่นโทรนำหลายแล้วเนาะ
พี่ประกาย ครับ เดี๋ยวมาลงให้พี่น้องที่ บ่หลายคู่ครับผมเลขพี่ประกาย
ค่ะ
เอาคลิปนี้ เลขสายหนองบัวครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมแคปไว้เบิ้งเด้อครับผมมักตัวใดก็จัดครับผมดับตัวใดก็ตัดออกครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับ พี่สาวสายหนองบัวเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ้งผลงานของเพิ่นกับพี่น้องซี่ก็เห็นแล้วครับพี่น้องเนาะ เขามาต่อเนื่องได้อครับผมเพียงแต่ว่าออกตัวกลับแน่ขึ้นบนแน่สิครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้งวดนี้เพิ่นก็เลยจัดเป็นบนล่างครับผมกลับด้วยครับพี่น้องเนาะขอไปหมดแล้วเด้อครับผมพิจารณาเบิ้งครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับเอาแนวทางตัวเลข ช่วงนี้ก็ถือว่า จ่อเข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะมื้ออื่นครับผม25 สิงหาคม 68 เจอกันกับ พี่ประกายเด้อครับผมครับว่างหันกะ หลักหน่วยล่างของเพิ่นมา3ครับพี่น้องเนาะหลัก10บนของเพิ่นมา6ครับผมเสียดายคู่ประกบ เฉียดไปครับพี่น้องเนาะครับจังใดกลับมาตามกันต่อเลขพี่ประกายบ่หลายคู่ครับพี่น้องเจอกัน วันที่25เด้อครับผมครับ แล้วก็อีกหลายๆเส้นครับพี่น้องเนาะก็ติดไปครับ พอร้องครับพี่น้องเนาะเหมือนกันครับเจอกันพรุ่งนี้เด้อครับผมครับ เอาเมื่อคืนนี่กับฝัน ว่าเหมือนกับอยู่ปทุมคือเก่าครับพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ครับ ฝันแล้วครับฝันว่าลงไปข้างล่างครับผมย่างลงไปข้างล่างพื้นล่าง พ้องู ตัวสีดำครับผมตัวสีดำ ครับ ไม่ใหญ่ไม่โตครับพี่น้องเนาะปานกลาง เลื่อยเลื่อยอยู่ครับผมก็มาเชื่อก็เห็นแล้ว ครับแต่ว่าก็แปลกว่าเป็นสีดำครับความรู้สึกว่าต้องเป็นงูพิษ แล้วก็เหมือนจะเป็นงูเห่านำครับความรู้สึก เพราะว่าดำเหลี่ยมมากเลยครับพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวเบิ้ง ก็ บ่ไปขาดหรอกครับผมแต่ว่าจะเบิ้งว่ามันสิมาบ่ถ้ามันพุ่งมาหาเกาเห่าเนี่ยก็ต้องสู้ พอดีก็ มันก็คดอยู่ไกลครับ เดี๋ยวมันก็คู่น้ำครับพี่น้องเนาะครับ ก็รู้ว่าเป็นงูเห่าแล้วครับแต่ว่าแปลกที่ว่าดำมากครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังกันครับ มันก็เลื่อยไปของมันครับ ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะตัวหนึ่งก็คือซื้อ17ไว้ครับ เพราะว่าถ้าเปิงเห็นงูเนี่ยจะเป็น7เป็น6ครับพี่น้องเนาะเขามาเชียร์น้ำเชียร์เนี่ยจะฝัน แล้วก็เป็นงูตัวหนึ่งครับ ก็เลยซื้อ517ครับพี่น้องเนาะ517ไว้คู่หนึ่งครับ เอาเพื่อเป็นโชคเป็นลาภมาเล่าสู่พี่น้อง FC ฟังครับ ครับฝันเห็นงูก็ตีเป็นเลขครับพี่น้องเนาะครับลางคนเพิ่นก็ตีเป็นว่าอาจจะมีศัตรูครับผมครับแต่ว่าถ้ามองไปจังหนึ่งก็อาจจะเป็นเลขก็ได้ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้เลขของพี่สาวสายหนองบัว พิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับถูกหวยแล้วเงินไปนำกันในงวดวันที่1 กันยายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ